สถานการณ์ปัญหาทางสังคมของไทยได้ทวีความรุนแรงสลับซับซ้อนมากกว่าที่คิด ซึ่งล้วนส่งผลกระทบทางตรงและทางอ้อมต่อประชาชน เช่นปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและสังคม ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงของวัยรุ่น การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ เด็กถูกทอดทิ้ง ปัญหาการพนันและสิ่งมอมเมาเยาวชนเป็นต้น ปัญหาต่างๆเหล่านี้อาจป้องกันได้ หากมีระบบการเฝ้าระวังและเตือนภัยที่ชัดเจน มีข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครอง ป้องกัน และพัฒนาศักยภาพของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิตแล้ว ยังมีบทบาทที่สำคัญอีกด้านหนึ่ง คือการเป็นเจ้าภาพหลักด้านสังคม ที่เฝ้าระวังตรวจจับกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคม ทำหน้าที่ผู้ชี้เป้าเฝ้าระวังสถานการณ์ทางสังคม ที่อาจจะสั่นคลอนความมั่นคงในการดำรงชีวิตของประชาชนรวมทั้งการส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยเพื่อทุกฝ่ายได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ ศูนย์เฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคมยุทธศาสตร์เชิงรุกที่นายอิสระสมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้ดำริให้ศูนย์แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือปฏิบัติการเชิงรุกด้านข้อมูล เชื่อมโยงกับการปฏิบัติงานเชิงรับในพื้นที่ทุกกลุ่มเป้าหมายของศูนย์ประชาบดี พร้อมการผนึกกำลังบูรณาการการทำงานจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงและภาคีเครือข่ายด้านสังคมอีกหลายแห่ง เพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพทั้งด้านข้อมูลและด้านปฏิบัติการโดยยึดประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นสำคัญ นายอิสระสมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะประธานคณะที่ปรึกษา พร้อมด้วยคณะทำงานจะทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล และแนวโน้มของสถานการณ์ภัยทางสังคม รวมทั้งการกำหนดนโยบายมาตรการป้องกันแก้ไข เพื่อสื่อสารส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยในทุกภาคส่วนของสังคม จะร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันและเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาเพื่อสกัดกั้นหรือลดความรุนแรงของสถานการณ์ การเฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคมคือระบบกลไกที่สร้างขึ้นเพื่อติดตามสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งสำหรับใช้ในการวางแผนควบคุมป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือลดปัจจัยเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีกระบวนการ 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นตอนระดมข้อมูลจากแหล่งต่างๆจากหน่วยงานภายในสังกัดพม.ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค และภาคีเครือข่ายตามตัวแปรหรือปัจจัยที่กำหนด 2. ขั้นตอนประมวลผลและพยากรณ์ 3. ขั้นตอนนำเสนอและการเตือนภัย 4. ขั้นตอนการเผยแพร่และติดตามผล กลไกในการจัดการเฝ้าระวังและเตือนภัยประกอบไปด้วย 2 กลไกหลักคือ 1. กลไกประสานและจัดการข้อมูล ทำหน้าที่ในการประสานเครือข่ายข้อมูล ระดมข้อมูลตามตัวแปรที่กำหนด วิเคราะห์และพยากรณ์ นำเสนอผลเพื่อการตัดสินใจ ติดตามผลและรายงาน 2. กลไกการตัดสินใจ ทำหน้าที่ในการตัดสินใจประเด็นที่ต้องเฝ้าระวังและเตือนภัย กำหนดมาตรการเตือนภัย และผู้รับผิดชอบ เร่งรัดและติดตามผลการปฏิบัติตามมาตรการ ด้วยความร่วมมืออย่างแข็งขันจากภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ อาทิ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข สถาบันรามจิตติ เครือข่ายสื่อมวลชนเพื่อสังคม มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี คณะทำงานพัฒนาระบบเฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคมระดับจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน พร้อมทั้งเครือข่ายนักเฝ้าระวังอาสาสมัครระดับพื้นที่ทั้ง 75 จังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ผนวกกับการเร่งรัดปรับปรุง พัฒนาระบบคลังข้อมูลกลางที่ทันสมัย พร้อมด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านสังคม ทำให้เราเชื่อมั่นว่า ศูนย์เฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคม จะเป็นศูนย์กลางการพยากรณ์สถานการณ์ทางสังคม ที่สามารถแจ้งเตือนภัยทางสังคมได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน แม่นยำ มีมาตรฐาน และปฏิบัติการได้ ที่ผ่านมา ศูนย์เฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคม ได้สำรวจวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อแจ้งเตือนสังคม พร้อมมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาไปแล้วหลายเรื่อง อาทิ ผลกระทบปัญหาหนี้สินการพนัน จากปรากฏการณ์ฟุตบอลโลก 2008 การสำรวจพฤติกรรมเสี่ยงของอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นของเด็กไทย พบว่ามีอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 2.7 ในปี 2548 เพิ่มเป็นร้อยละ 14.8 ในปี 2551 สำรวจพฤติกรรมเสี่ยงประเด็นการตั้งครรภ์ของเด็กหญิงวัยเยาว์อายุน้อยกว่า 15 ปีพบว่า ปี 2549 ถึง 2551 มีอัตราการคลอดบุตรในโรงพยาบาลรัฐเพิ่มขึ้น เฉลี่ยปีละประมาณ 10,000 ราย ทั้งยังพบว่าเด็กหญิงวัยเยาว์ที่คลอดบุตรไม่ได้กลับมาศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นต้น ซึ่งภาครัฐมีมาตรการอย่างเป็นระบบเพื่อใช้จัดการกับปัญหาเหล่านี้ ตราบเท่าที่ปัญหาสังคมยังคงหมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นพลวัตไม่หยุดนิ่ง ศูนย์เฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคมจะต้องทำหน้าที่ชี้เป้าเฝ้าระวังติดตามรายงานสถานการณ์ทางสังคมอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องเพื่อส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยให้ทุกภาคส่วนจะร่วมกันแสวงหาทางออกร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้เข้มแข็งมั่นคงปลอดภัยและน่าอยู่สืบไป